มากันที่พันธุ์นี้ซึ่งต้องบอกว่าสีสันสวยงามเช่นเดียวกันและที่สำคัญลูกก็แตกต่างจากเมื่อสักครู่ด้วย อันนี้คือพันธุ์อะไรคะ
อันนี้เป็นสายพันธุ์เบลเยียมขาวครับ มันเบลเยียมนี่จะมีอยู่สองสายพันธุ์คือสีขาวกับสีชมพู
เบลเยียมขาว
ที่เมื่อกี้
อ่าที่ดอกใช่ไหม
ที่เมื่อกี้ดอกสีชมพูไปแล้ว
อ่า
อันนี้ดอกสีขาว รสชาติเหมือนกันกับตัวดอกสีชมพู
แค่แตกต่างกันที่ดอก
สีดอก
เท่านั้นเองแต่ว่านี่
มันหอมครับ สายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์ที่หอม
มันหอมมากคุณผู้ชมหอมแตกต่างจากพระราชทานแปดศูนย์
ใช่ครับ รสชาติก็แตกต่างกันเนื้อ
เหมือนกลิ่นน้ำหอม
ใช่เนื้อ เนื้อก็แตกต่างกันเนื้อข้างใน
เพราะว่าพระราชทานแปดศูนย์เมื่อสักครู่ที่ชิมเนี่ยกลิ่นกลิ่นจะออกเหมือนลูกอมที่เขาทำเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่แต่อันนี้จะแตกต่างมันจะหอมที่หวานกว่านี้ใช่ไหมดอกเบลเยียมขาวจะดอกสีขาวเบลเยียมชมพูอะค่ะที่เขาเรียกก็จะเป็นดอกสีชมพูแต่รสชาติก็เหมือนกันนะ
ครับครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับผม เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
แค่แตกต่างกันที่ดอกเฉยๆ
อืม
เป็น
ที่นี่นักท่องเที่ยวเข้ามาตลอดเลยอะ
เข้าตลอด
ส่วนมากวันไหนที่เยอะเป็นพิเศษคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดราชการครับ จะเยอะมาก
อืม
แต่วันธรรมดาก็จะเป็นแบบนักท่องเที่ยวที่มาจากทางอื่น ที่แบบว่าผ่านทางหรืออะไรเงี้ย แล้วก็รับทราบจากทางเน็ตทางอะไรเงี้ยก็เข้ามาเยอะ ช่วงนี้เข้ามาเยอะมากครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่สตรอเบอรี่ออกลูกเยอะที่สุด
แล้วเราใช้การประชาสัมพันธ์หรือว่าหน่วยงานไหนที่มาสนับสนุนเราบ้างคะเนี่ย
ก็การประชาสัมพันธ์ก็มีทางไอ้หมู่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็เป็นทางของอำเภอนะครับ ที่มาช่วยแล้วก็เป็นของ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยังไงล่ะ การสื่อสารโลกออนไลน์ของของนักท่องเที่ยวที่เข้ามา
อืม ใช
ต่างคน่ต่างมาก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรไปก็ไปโปรโมทให้ แล้วก็กับเพลงเป็นการที่รู้จักมากที่สุดในเลยในช่วงนี้
ใช่เพราะว่าไร่โฮมฮักเนี่ยต้องบอกว่าคนรู้จักกันเยอะแล้วใช่ไหมคะเราไม่มีเพจเหรอคะไม่มีช่องทางออนไลน์ในที่จะดูภาพไร่ของเราหรืออะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ครับ มีครับมีมีเพจเหมือนกันครับเพจก็เข้าไปใน
อา
โฮมฮักสตรอเบอรี่เลยครับ ชื่อไร่เลยแล้ว
Facebook หรือว่า
ใช่ครับ เฟซบุ๊กครับ
อ่า
ก็จะขึ้นมา
เป็น Home Hug Strawberry นะคะ
ใช่ครับ
เราก็จะมีข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตสายพันธุ์ต่างๆหรือว่าภาพสวยๆ
ครับ ใช่ครับ
จากไร่ของเราที่คุณผู้ชมสามารถติดตามได้
ใช่ครับ
หรือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะสอบถามเส้นทางก็ inbox ก็ได้หรือเบอร์โทรพี่นิกรดีกว่า
ใช่ครับ inbox ครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดหนึ่ง ครับ หกหกห้า หกสามสองหนึ่ง ครับ
รับโทรศัพท์ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไหม <laughs> นี่ปกติเขาจะบอกรับโทรศัพท์เวลาราชการ
ตลอดยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ <chuckles>
แต่นี่ไม่ใช่รับโทรศัพท์ตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
รับ รับปรึกษาเรื่องสตรอเบอรี่แบบว่าการปลูกการอะไรบางทีลูกค้าซื้อไปแล้วยังไม่ได้คุยกันในในลักษณะวิธีการปลูกเพราะบางวันก็ลูกค้าเยอะ
อืม เยอะก็อาจจะไม่ได้ทั่วถึงเท่าไหร่
อย่างนี้ ครับยังไม่ทั่วถึงแต่ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำทุกคนที่ซื้อต้นไป
ก็ ค่ะ
ว่าต้องขยายพันธุ์ยังไงต้องทำยังไงเพื่อจะได้ออกผลครับผม
พี่นิกรคะ เนี่ยตอนเรายืนคุยกันอยู่เนี่ยจะแอบเห็นฝั่งกระนู้น แดงเต็มไปหมดเลยสวยมาก
ครับผม ครับ
พันธุ์เดียวกันกับแถวนี้ไหมคะ
พันธุ์เดียวกันครับ
ชื่อว่า
เป็นสายพันธุ์ของของไทยอีกสายพันธุ์หนึ่งเขาเรียกว่าเป็นสายพันธุ์สามสองเก้าเป็นสายพันธุ์ของไทยแต่รสชาติจะออกเปรี้ยวนิด
นั่นไง สามสองเก้า ที่จำได้คุ้นๆที่พี่บอกว่ามันจะเปรี้ยวที่ไทยเขาก็พอบอกว่าเปรี้ยวแล้วเขาก็วางเขาก็วางอย่างนี้ใช่ไหม
ๆใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เออไม่น่ามันแดงเยอะเนาะ <laughs> เพราะว่าคนกลัว เพราะฉะนั้นเราไปดูใกล้ๆดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะไปชิมว่ามันเปรี้ยวจริงหรือเปล่า
ได้ครับได้ ครับผม
เอาล่ะ นี่เลย พันธุ์ที่ต้องบอกว่าสะดุดตาอีกหนึ่งสายพันธุ์เขาแดงมาก อันนี้คืออะไรนะ
เป็นสายพันธุ์สามสองเก้า
สามสองเก้า เปรี้ยวเปรี้ยวค่ะคุณผู้ชม ไม่หรอกจะจะไม่เชื่อพิธีกรว่ามันจะเปรี้ยวจริงหรือเปล่า เพราะบางคนรสชาติเปรี้ยวแตกต่างกันใช่ไหม
ครับผม
พี่บอกว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเห็นสวยๆอย่างเงี้ยก็ชอบ
ครับ
แต่พอบอกว่าเปรี้ยวก็
บางไป
วางไป
<chuckles>
รสชาติขอชิมเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงหนูไม่เชื่อพี่หรอกว่ามันจะเปรี้ยวอ่ะ
ได้ครับ
นี่เอาแบบนี้เลยเหรอ <laughs> ลูกเขาเนี่ยจะเป็นอันนี้คือลูกเล็กหรือลูกพอดีของเขา
ลูกลูกเล็กครับแต่ส่วนใหญ่นี่ถ้าเขาถ้าเขาสมบูรณ์เนี่ยลูกเขาจะใหญ่มากใหญ่แล้วก็จะเป็นออกแบนๆจะจะไม่บอกจะไม่ออกเป็นรูปทรงสตรอเบอรี่
ลูกเล็ก อ่ะฮะ อืม โอ้ มันก็จะแบนๆแบบนี้
ใช่ครับ
แต่ว่ามันจะลูกใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับลูกใหญ่กว่านี้
มันก็ไม่ได้เปรี้ยวมากหรอก มันก็มีหวานอยู่
ครับ
อันนี้ทานอาจจะอาจจะเปรี้ยวกว่าพระราชทานแปดศูนย์
ครับผม
แต่ไม่ได้เปรี้ยวปรี๊ดขนาดที่ทานไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถซื้อไปได้ เพราะว่ามันสวยมากแล้วมันรสชาติดีมาก
ครับ ครับ
เอาไปทำเค้กทำอะไรพวกนี้เนาะ
ครับผม
ชีสเค้กมันก็จะอมเปรี้ยวอมหวาน อุ๊ยอร่อย ชอบอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เจ๊ก็จะเก็บอันนี้ละค่ะ
ครับผม
พี่จะเก็บให้จับหรือว่าจะให้จับเก็บเอง ปกตินักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยเขาจะเก็บเองหรือว่าทางสวนจะบริการเก็บให้
ส่วนใหญ่ก็ทางสวนจะบริการเก็บให้ครับเพราะว่าบางที
อืม
ลูกค้าจะเก็บแล้วมันจะมีปัญหาต่อต่อต้นที่เอาเก็บไว้ทำพันธุ์นะฮะ
อื ม ก็อยู่ให้กำลังใจข้างๆเนี่ยพี่อยากได้ลูกนั้นลูกนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อครับใช่ครับใช่ครับ
ได้เราเปิดทุกวันเลยไหม
เปิดทุกวันครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเพราะนอนอยู่นี่เลย
ใครก็จะมาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่ตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มเรา
มีนะครับ
มีเหรอ
ใช่ครับสี่ทุ่มบางวันก็เข้ามา
อื
เพราะว่าได้มาแล้วก็ไหนๆก็ได้มาแล้วกี่โมงก็ได้ขอกอยให้เข้ามาดู
ม ขอพี่ก็จะเปิดไฟให้เขาเนี่ยเหรอ
ใช่ครับบางทีก็ไฟหน้าส่องให้เขาเดินดู
เก๋กูดมากเป็นไร่สตรอเบอรี่ที่เปิดรับคุณผู้ชมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จากต้นกำเนิดเพียงแค่ ห้า ต้นของสตรอเบอรี่ที่แวะซื้อมาจากข้างทาง
ใช่ครับ
เป็นไร่ที่เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้พี่น้องชาวร้อยเอ็ดและบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมาเยี่ยมชมได้ อยากจะให้พี่นิกรฝากหน่อยถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่มาไร่เราได้ยังไง
ครับ
และที่สำคัญอยากจะฝากอะไรเชิญชวนเชิญเลยค่ะ
ก็ครับ ตอนนี้ที่สวนเราก็เปิดให้บริการทุกวันครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการครับ ก็บ้านก็อยู่บ้านดินดำครับตำบลดินดำอำเภอจังหารร้อยเอ็ดเรานี่เอง ทุกวันนี้สตรอเบอรี่ร้อยเอ็ดเราก็สามารถเพาะพันธุ์ได้ปลูกได้เหมือนกับที่ภาคเหนือเขา ไม่จำเป็นที่ต้องดิ้นรนไปที่อื่นแล้วครับ ผมก็อยากเชิญชวนให้คนที่อยากมีรายได้เสริม หรือว่าปลูกไว้ทานเอง หรือว่าอยากแบบว่าเอาไว้ปลูกไว้ให้เป็นของขวัญในวันต่างๆ ก็ลองมาศึกษาวิธีการปลูกดู ทางสวนยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างสำหรับวิธีการปลูกสตรอเบอรี่
ค่ะแล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งด้วยนักท่องเที่ยวที่อยากที่จะชื่นชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะบ้านๆเรานี่แหละแล้วก็มาเยี่ยมชมสวนสตรอเบอรี่ที่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมได้รูปกลับไปไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย ภาพแน่ๆนะคะเหมือนที่จ๊อบวันนี้ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่นิกรมากๆเลยมาพาจ๊อบเยี่ยมชมสวนสตรอเบอรี่นะคะให้จ๊อบได้ชิมเรียกได้ว่าได้รู้ถึงรสชาติของสตรอเบอรี่แต่ละสายพันธุ์ได้แบบว่าอย่างถึงถึงแก่นเลยทีเดียวนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะไร่โฮมฮักสตรอเบอรี่แห่งนี้นะคะ นอกจากพี่นิกรจะเป็นผู้บุกเบิก แล้วก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่แล้วนะคะ
ครับ
ยังได้รับการสนับสนุนจากท้องถิ่นด้วยค่ะ ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านธนพงศ์นะคะ วินทชัย ท่านเป็นกำนันค่ะตำบลดินดำจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากมีโฮมฮักและโครงการในอนาคตจะมีอะไรบ้างท่านคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะให้ท่านทักทายพี่น้องเสียงไทยแลนด์สักนิดนึงค่ะ
ก็ ครับอ่า สวัสดีครับพี่น้อง ผมนายธนพงศ์ วินชัย กำนันตำบลดินดำ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติอย่างมากเลยขอบคุณท่านมากๆเห็นบอกไม่สบายอยู่ด้วยแต่ว่ามันสามารถนั่งคุยกับจ๊อบได้นะคะท่านคะกับพี่นิกรแน่นอนต้องสนิทสนมกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ <chuckles> ครับครับ ครับสนิทสนมกันครับ
เป็นยังไงบ้างเอาภาพรวมก่อนดีกว่า จากที่ก่อนหน้ายังไม่มีโฮมฮักชาวบ้านเราตำบลดินดำแน่นอนว่าทุกคนรู้จักดีเกี่ยวกับริมชีใช่ไหมคะ
ครับผม
อยากให้ท่านเล่าถึงตรงนี้สักนิดหนึ่ง
คือตำบลดินดำนี่ก็มีเนื้อที่อยู่ อ่า หมู่บ้านก็มีอยู่ สิบเจ็ด หมู่บ้านครับ
ค่ะ
ตำบลดินดำก็มีที่แหล่งท่องเที่ยวก็คือลำน้ำชี เราก็จะมีปลาลำน้ำชี ปลาธรรมชาติ คือเราจะเป็นที่เพาะพันธุ์ปลา
อืม
คือเป็นปลาธรรมชาตินะครับ อยู่วัดบ้านดินดำ และก็บ้านคุยค้อ
อ๋อตรงนี้เราเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าให้ผู้ที่สนใจเข้าไป
สองหมู่นะครับ ใช่ครับ เป็นแหล่ง ครับผู้ที่สนใจเข้ามาดูได้นะครับ
อา
คือเรา คือผมก็ประสานกับทางอำเภอกับนายอำเภอว่าจะไปทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอจังหารนะครับ คือเราก็จัดก็คุยกันประชุมกันอยู่นะครับ
ค่ะก็จะมีปลาแล้วล่ะที่วัดสองที่วัดบ้านดินดำที่อยู่ด้านหน้าปากซอยเรานี่เอง
ครับ ครับผม ครับ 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 บ้านหน้าปากซอย แล้วก็บ้านคุยค้อ
จะหลงทิศใช่ไหม <laughs>
ครับผม <chuckles> ครับ บ้านคุยค้อครับ
อา
ครับ คือปลาธรรมชาติเยอะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะให้แบบไปสัมผัสว่า
อือฮึ ครับ ครับ
ว่าปลาที่จากธรรมชาติถ่ายรูปหรือว่าให้อาหารก็ได้
ครับ ได้ ได้ครับ ได้ครับ
ได้เนาะ
มีมีเยอะครับ
อืมแสดงว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่ตำบลของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะเป็นช่วงไหนบ้างที่เข้ามา
ครับ เป็น คือมาเรื่อย ๆ นะครับ มาเรื่อย ๆมา
อืม
มาเที่ยวเรื่อย ๆ ครับ คือวัดดินดำมันก็เป็นวัดใหญ่นะครับ วัดใหญ่ คือแต่ก่อนนี้เป็นของพระอาจารย์ประภาชากโลครับ คือเป็นสำนักชุบชีวิตนะครับ
ค่ะ
คือพวกยาเสพติดนะครับแต่ก่อนก็ดังนะครับ
อ๋อ
ก็ดัง พอดีว่าท่านมาเสียครับ มาเสียแล้วก็ไม่มีคนทำต่อนะครับ อืม ครับ
ก็จะเป็นในส่วนของปลาแล้วก็มาชมบรรยากาศริมช
ครับ ครับริมชี
ี
แล้วก็ต่อมาเราก็มาดูนี่แหละครับ
อืม
ไร่ ไร่โฮมฮักนี่นะครับ คือครับ
ไหนๆมาดินดำทั้งทีเนี่ยไม่ใช่แค่ริมชีอย่างเดียวแล้ว
ครับ ก็ต้อง ครับ ครับ
ก็จะมีโฮมฮัก
ครับมีโฮมฮักครับ
ค่ะได้พูดคุยยังไงกับพี่นิกรบ้างคะในส่วนของการสนับสนุนการท่องเที่ยวหรือว่าการพัฒนาโครงการต่างๆ
ก็คุยกันอยู่ครับ ก็อย่างที่ทำมาก็บาง ในตำบลนี้ก็บอกว่ามันทำได้หรือนะครับในในในที่พอดีก็ทำมามันก็ทำผลสำเร็จคือครับมันก็ผลสำเร็จข้างคือ
อา พี่นิกรทำให้เห็นแล้วแหละว่ามันทำได้
ครับผม ครับทำได้
เพราะฉะนั้นพี่น้องเรา
ครับ
ต่อไปก็จะมี
ต่อไปก็คือมันก็มีโครงการหลายอย่างนะครับที่ผมนำเข้ามากับกำลังจะทำกันนะครับอย่างที่กรมพัฒนาที่ดินก็มาขุดบ่อให้กับพี่น้องคือเป็นสระน้ำประมาณ
ค่ะ อืม
หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับต่อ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 เจ้านะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ทำแล้วครับขุดแล้วก็จะให้จัดทำเป็นไอ้แบบ แบบที่คือรัฐบาลเขาให้ทำเกษตรแปลงใหญ่นะครับคือเกษตรแปลงใหญ่คือจับกลุ่มนะครับโครงการก็ในดินเราเราก็มีปลูกข้าวกันแต่ก่อนก็ปลูกข้าวนาปังนาปีนะครับ
อา
ทำที่ในตำบลดินดำนะครับ แล้วผมก็กำลังหาไม้พี่น้องทำหลายอย่างอยู่ครับเดี๋ยวนี้ก็ กำลังจะขยายไอ้ไส้เดือนนะครับไส้เดือน
อืม
เอาปุ๋ยมาลงมาให้พี่น้องนะครับคือแต่ก่อนเนี่ยเราซื้อปุ๋ย ไอ้ชีวภาพไอ้ปุ๋ยนั้นมาครับมันมันจะเคมีมามันจะอันตรายครับเดี๋ยวนี้ผมกำลังประชุมแล้วก็ให้ลูกบ้านภายในตำบลนี้นะครับจัดจัดกลุ่มไอ้เกษตรแปลงใหญ่คือ สนองนโยบายของรัฐบาลนะครับคือ คือเหมือนที่ ศาสตร์พระราชาสู่พัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยครับ
อืม
กำลังทำนะครับ
แน่นอนว่าตำบลดินดำในอนาคตเนี่ยคุณผู้ชมคะ
ครับ
สามารถที่จะ ท่องเที่ยว
ครับท่องเที่ยว
ไม่ต้องไปไกลถึงต่างจังหวัด
ครับ ครับผม
ก็อย่างไร่สตรอเบอรี่ก็มีแล้ว
ครับ
หรือคุณผู้ชมชอบ
ครับ
ชื่นชอบในการให้อาหารปลาก็มาได้
ครับมาได้ครับมาได้
หรือว่าจะเป็นพวก เอ่อ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจ
ครับ
ทางด้านเกษตรต่างๆ
ครับ
ก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีครับมีมีเยอะครับมี
พี่นิกรพูดถึงโครงการที่เมื่อช่วงต้นที่พี่บอกว่า อ่า ในอนาคตเนี่ย พี่ปลูกให้เห็นแล้วล่ะว่ามันปลูกได้ที่บ้านเรา ในอนาคตโครงการที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้คืออะไรคะ
โครงการที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับ เร็วๆนี้ก็คือผมจะขยายพันธุ์ต้นเล็กคือพันธุ์ของ strawberry เนี่ยแจกจ่ายให้ลูกบ้าน
อืม
ก็คือใครสนใจที่จะปลูกได้ให้ปลูกแบบเป็นรายได้เสริมหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้แจกจ่ายกันไปให้ให้เขาเข้ามาเหมือนกับว่ามาท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ย
เป็นกลุ่มเออเป็นกลุ่มจัดเป็นกลุ่ม
อาทำตั้งเป็นกลุ่มขึ้น
ทำเป็นกลุ่ม
ใช่ครับแล้วก็ให้เข้ามาท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ยสามารถแวะดูได้แทบจะทุกหลังคาบ้านอะไรเงี้ย
มาอ๋อ
ครับ
แล้วทุกคนก็จะมีรายได้เพิ่มเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
หรือว่าเราก็จะหรือว่าจะจับกลุ่มใหญ่เพื่อมา ปลูกเสร็จแล้วก็เอาทำเป็นสวน
ครับ
สำหรับให้นักท่องเที่ยวเข้ามาโดยตรงเลยก็ได้หรือว่าจะเก็บไว้ให้นักท่องเที่ยวเดินดูตามบ้านว่าเออหมู่บ้านนี้ปลูกสตรอเบอรี่ได้อะไรเงี้ย
อื ม อา
ครับ ครับ
ครับผม
นี่โครงการนี้ท่านกำนันก็จะสนับสนุนด้วยเช่นเดียวกัน
ครับครับสนับสนุนครับผมก็ประสานคือประชุมกับทางอำเภอครับ คือทางเกษตรทางธกสเขาก็เขาก็ลงมาช่วยนะครับ
สนับสนุนกันเต็มที่เลย
ครับมามาสนับสนุนกันเต็มที่คือโครงการเกษตรแปลงใหญ่นี่คือทางท่าน นายกท่านก็บอกว่าให้จัดกลุ่มกันให้แปลงใหญ่ไว้นะครับ คือนโยบายของรัฐบาลนะครับนี้ผมก็ประชุมให้ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่นะครับจัดทำกันขึ้นมานะครับ อย่างปลูกข้าวอย่างนี้นะครับ มันมีนโยบายปลูกข้าวก็จัดกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ อย่างปศุสัตว์อย่างนี้ประมงอย่างนี้ครับก็ก็จัดกลุ่มกันขึ้นมานะครับ เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ คือทางอำเภอเขาก็สนับสนุนนะครับ คือจัดกลุ่มแล้วก็เราก็หางบประมาณจากธกสอย่างนี้ลงมาช่วยนะครับนะครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ ในอนาคตพี่น้องชาวตำบลดินดำก็จะอยู่ดีกินดีจาก
ครับ ครับผม
แน่นอนว่าการปลูกพืชไร่ไม่ต้องไปทำงานแบบในเมือง
ครับ ครับ ครับ
ที่แบบว่าห่างไกลบ้านแล้วใช่ไหมคะท่านคะอยากจะให้ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนนิดหนึ่งเชิญชวนในการท่องเที่ยวตำบลดินดำหรืออะไรก็ได้เชิญค่ะ
ครับ ครับ ครับก็เชิญพี่น้องนะครับ อยากดูงานอยากดูอะไรก็มาดูได้นะครับ คือทางพวกเราก็มีงานให้มีอะไรให้ดูกันมากมายนะครับ ก็อยากจะดูก็ลงมาดูได้นะครับ โดยเฉพาะที่ <laughs> ไร่โฮมฮักนี่ครับสตรอเบอรี่นะครับของนายนิกรนี่นะครับ อย่างปลาก็ที่วัดบ้านดินดำบ้านคุยคอนะครับ ก็ลงมาได้คือ
เอาละค่ะคุณผู้ชมได้ฟังแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดโดยเฉพาะที่อำเภอจังหารแห่งนี้ตำบลดินดำแห่งนี้คุณผู้ชมไม่ได้มาแค่ที่ไร่สตรอเบอรี่แห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้นค่ะสามารถที่จะแวะรายทางเที่ยวสถานที่ต่างๆของตำบลดินดำได้อีกด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับ
วันนี้จะต้องขอบคุณนะคะท่านกำนันธนพงษ์มากๆนะคะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับตำบลดินดำและที่สำคัญให้ข้อคิดดีๆกับแจ๊บในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะนะถิ่นกินเที่ยวหมดเวลาลงไปแล้วล่ะค่ะในสัปดาห์หน้าติดตามกันด้วยนะคะว่าจะจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารอะไรหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนทางเสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวีหรือคุณผู้ชมนะคะพลาดรายการในวันนี้สามารถติดตามชมย้อนหลังได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ที แอล ขีดออนไลน์ ดอท คอม นั่นเองวันนี้จับและพิธีกรต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ